ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภชัยศรีสุชาติคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ได้รับรางวัลเรียนดีทุนภูมิพลจากคณะเศรษฐศาสตร์ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรางวัลเรียนดีทุนภูมิพล นางสาวภาสรพวงจิก เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวพรทิพย์พันสาง นางสาวกฤชมนธรรมเสน่ห์ นางสาวออนปรียาวิพัฒน์วิบูลกิจ นางสาวพัชราพรแซ่เตียว นายวัฒนยูรักษาธรรมวงศ์ นายณัฐดนัยพัชรสุวรรณสิริ นางสาวกฤชกรบุญช่วยชู เกียรตินิยมอันดับสองนางสาวธนวรรณเหรียญทิพยสกุล นางสาวพรธิดาทั่งนาค นางสาววรัญญาอิ่มเปรมบุญศักดิ์ นางสาวภัทรานิตเกิดแสง นายธนิตศักดิ์ชูวิทย์ไตรเมธา นางสาวสุทธินันท์สอยศักดิ์ นางสาวณัฐวิภาอินเรือง นางสาวตวงพรคุปาวานิชพงศ์ นางสาวกุลนิดาจิราจินดากุล นางสาววรรณวรีสุวรรณ เศรษฐศาสตร์บัณฑิต นางสาวพิชยาพรบุญนาค นางสาวเจนจิรารุ้งสุวรรณ นายพัสวัฒน์สายบุตร นางสาวจารุวรรณชัยมานันท์ นางสาวทัศนียาสามตุง นางสาววนิดาเพชรบัวศักดิ์ นางสาวภัทราพรวิไลรุ่งเรืองละออกุล นายดารากรชาสำโรง นางสาวเบญจวรรณแม้นทอง นางสาวพลอยตะวันพลนาค นางสาววาสินีสมุทธนานนท์ นางสาวฟ้าสายทองตรี นางสาวดังใจนันทวงศ์ นางสาวแพรตะวันเจียมพิรมสุข นายศิวัฒน์พวงพัฒน์ นางสาวณัฐฐาวรรณสิริพิพัฒน์ นายณัฐโชติวัฒนพฤทธิ์ไพศาล นางสาวนภัสกรศักดิกร นางสาวภาวิดาสุนทรพันธ์ นายมัธยาบุญฤทธิ์ลัคนานายปิยลักษณ์สวัสดิผล นางสาวณัฐนรีมาสิริ นางสาวชยานุชอาปริมาณ นางสาวทิตาภาขนอม นางสาวชยานิตขาวล้วน นายชัยวัฒน์วัฒนสกุลพงศ์ นางสาวภริดายิ่งยืนยง นางสาวธนินนุชทาทอง นางสาวณัฐนิชาไทยเจริญ นางสาวกัญญารัตน์แซ่เฮง นายประนตแสงสง่า นางสาวบุษกรโตวรรณสิริกำธร นางสาวณัจนันท์เวียงสุรินทร์ นางสาวปันทิตาคำมั่น นางสาวไอยาอุปัน นางสาวรัชยาผู้เจริญชัยวัน นางสาวจารุภาใจโชคโชติ นางสาวพิมนิพาถิ่นคำบง นางสาวรจิตาพรพีรวิทย์ นางสาวสริยาพัฒนมานนท์ นางสาวณัฐิชาผาสุข นายบุญอนันต์บุญมี นางสาวปิยานุชวิวัฒน์บวรวงศ์ นางสาวกรพินปุสุรินทร์คำ นายแทนไทยอดิศัยมนตรี นายสิริพงษ์บุญยฤทธิ์ นายณัฐดนัยเอื้อสถิตวงศ์ นางสาวพิมพัฒนาเพิ่มพรสกุล นางสาวนายธีรพัฒน์เพชรนอก นางสาวนลินทิพย์คืนตัก นางสาวกชามาสุภาวงศรี นายสุพนัทปัทมัต นายกฤตรัตน์วรคุณธาดาติสร นายธีทัศน์คุ้มไข่มุก นางสาวก้านภูแก้วกรกฎ นางสาวปวีธิดารัชตะเจริญทรัพย์ นางสาวสุพิชาวัชรโกมลพันธ์ นายภัสธรจารุดารา นายชนะภัยมณีเจริญ นายอลงกรณ์คล่องแคล่ว นายกิติพัฒน์ม่วงคุ้ม นายอินพัฒน์งามวิไล นายพันภพเดชกุลถวายพร นายปีรวรรณวงศรีแก้ว นายวชิรวัฒน์บุญค้ำ นางสาวรมิตาสามบุญเรือง นางสาวนุชวดีบุญญาคุมานนท์ นายณัฐชัยม่วงนา นางสาวธนพรศรีขนุน เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายเคนเนตโคนันนีเวล นางสาวพัฒนรีเลิศวุฒิพร นายธนพลชลิสาพงศ์ นางสาวนุชวราธรรมวิไลวัฒน์ นายวรพงษ์พานิชอำนวยสุข นางสาวพิมพ์ตะวันเมธาสุราลักษณ์ นายเคนเนตโดนันนีเวล นางสาวพัฒนรีเลิศวุฒิพร นายธนพลชลิสราพงศ์ นางสาวนุชวราธรรมวิไลวัฒน์ นายวรพงษ์พานิชอำนวยสุข นางสาวพิมพ์ตะวันเมธาสุราลักษณ์ เกียรตินิยมอันดับ2นางสาวมนัสนันเหลืองนวล นางสาวนิชการนุชกูล นางสาวพันธพัฒน์วงศ์ประเสริฐ นางสาวนภัสดิลกธรรมานุกูล นางสาวณัฐนันท์อภิญโญวิเชียร เศรษฐศาสตร์บัณฑิต นายณชาติกองกูล นายสุรพัฒน์อุกฤษนุกูล นายสุภูสุภูตโยธิน นางสาวฉัตรวลัยรัตนวุฒิกร นางสาวมนทิตายงมานวงศ์ นายศิรภพบุญมีประกอบ นางสาวเพียงแพรเลิศวิริยะวรางกูล นางสาวจิดาภาโชคกิจ นายชาตินัทอริยะวุฒิพงศ์ นางสาวณัฐริกาทิติคุณ นายวชิรวิทย์วสิทธยานุรักษ์ นางสาวอริญชยาวรรณสารเมธา นางสาวสุภากรนินวัชรมณี นางสาวพชราพรสายแสงทอง นายวริศสมบัติวัฒนา นางสาวอริสาเรืองแสงเรืองไร นางสาวศิรดาเอี่ยมสุภา นางสาวชนกนันท์เลิศโชคชัย นายณัฐกิจฉายแก้วสกุลชัย นายอภิมุขจันทร์พิริยพร นางสาวสาธิตาจิตพรหม นางสาวณัฐนันท์ทองเผือก นางสาวสิทธิธรเลิศวิเศษชัย นางสาวณัชชาลือพร้อมชัย นางสาวสิริฉัตรขัตติยาภิรักษ์ นายสุทธิพัฒน์ติยพานิชกุล นางสาวปานชีวาฤทธากร นายธนโชติวรเวชวิทยา
เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวมินทราแจ้งหลำนางสาวธนพรสังขาว นางสาวพันธิราแจงวานิชนางสาวกัญญาณชูกองปาน นางสาวชาลิสาวงศ์พสุเสถียรนางสาวทิศยาศรีอรุณเรืองชัย นางสาวพิมชนกคำเดชา นางสาวนิธินันท์ณัฐธิโรจน์นางสาวดุจกมลจารุศิลป์นางสาวตินนาปานธารา เกียรตินิยมอันดับสองนางสาวสตรีวิทย์เวชโอสถ นายปฏิภาณบุญยเสวตนายสุรพงษ์ด้วงเจริญ นางสาวชนิการคงมน นางสาวจารวีอัจฉริยวณิชนางสาวชนันชิดา อารีเจริญ นางสาวชวิสามีรักษา นางสาวนิชยาศรีสุจิกุล นางสาวเพ็ญชมพูสิทธิ นางสาวสโรชาสัมปชัญญานนท์ นางสาวพัชราภารากูล นางสาวสวรรยาตรการพงศ์นางสาวชลิตาวงศ์พสุเสถียร นางสาวชิชมนชัชยานุกร นางสาวธัญพรภาติยะสิขันธ์นางสาวธัญชนกเพ็งศรี นายธีรมนัสชิติพานุเวศ เศรษฐศาสตร์บัณฑิต นางสาวธัญชนกเสียงวิไล นายอดิเทพเกียรติพัฒนาชัย นายณัฐพันธิแพทย์ นายภูมิระพีศรีจักรโคตรนายสุวพัชระบัญชาจารุรัตน์ นางสาวณัชยาอินทรประเสริฐ นายวิพุทธมานกิจพินโย นางสาววิรัน พัฒน์เหนเจนรัก หานเจนรัก นายกิตภาสสุทธิเมธากร นางสาวธัญลักษณ์จำปา นายเสรีวัฒน์จำปาศรี นายสราวุฒิวรรณคำ นายรณฤทธิ์ขำสง่า นายปาชยาป้องกัน นางสาวเสาวนีพจนารัย นายถกลเกียรติช่างสากล นายกิติพงศ์สุทธิบุตร นางสาววรันวงเล็ก นายศิวัฒน์วุ่นซิ้ว นางสาวณัฐนิธิผลจันยา นางสาวอภิญญาทันเยี่ยม นายชิชนุชาบุญพร้อม นางสาวนวพร บรวงศ์ นางสาววริณี ยุวสุคน นางสาวจิดาภาจตุวิมล นางสาวจิดาภาโมหนองเดิน นางสาวชนะการแสงใส นางสาวนันทพัฒน์โมกขพันธ์ นายสรชัยวงศ์สุวรรณ นายธนทัศน์อุปริมากูล นางสาวทิพธัญญานรงค์กูล นางสาววรัญญาอุดมพรานุรักษ์ นางสาวอุสมาบุญสำเร็จ นางสาวบุญนยาภา ลิมวิเศษศิลป์ นายสิทธิโชติเสียงใหญ่ นางสาวภัคพรสกลทวัฒน์ นางสาวอาทิตยาสุขสันติมาศ นางสาวชนันชิดา กาญจนสอน นางสาวทิพาดาไทยชัยไทยสงฆ์ นางสาวอัศมาแสงสุริยโรจน์ นายภูริวัฒน์กอแก้ว นายปารุตยิ้มสาระ นางสาวธารณีธรรมะจรัสกุล นายชวินเลิศแสงอรุณ นายจีรทีพสุทธิเมธากร นายอัคเนย์พิเภกพงษา นางสาวจุฑามาศธาตุไพฑูรย์ นายสรวิทย์จัญญารักษ์ นางสาวสรินทิพย์อุทิตยา นายณัฐนันท์ศักดิ์หิรันรัตน์ ว่าที่ร้อยตรีพงษ์ชนกโคจานนท์ นายสุภวิทย์ว่องเกษมกุล นางสาวชโลธรเจริญโฉม นายจิราวัฒน์จินาวัง นางสาว อริสราสมบูรณ์ทรัพย์ ว่าที่ร้อยตรีพงษ์ชนกโคจรานนท์ นายสุภวิทย์ว่องเกษมสุข นางสาวชโลธรเจริญโฉม นายจิราวัฒน์จินาวัง นางสาวอริสราสมบูรณ์ทรัพย์ นางสาวณัฐการชาติไทยไตรรงค์ นางสาวจิรนันท์ชัยพินิจ นายสุพิศรา สมฤทธิ์จินดา นางสาวชื่นนภาเจ้าพิทักษ์วงศ์ นายภาสวัฒน์เฮนักเกษตร นายรวิรัตน์นรวิชัยมงคลภพศิลป์ นางสาววิราชินีตั้งนามประเสริฐ นางสาวณัฐกมลตั้งทรงเจริญ นางสาวเจนิดา ผู้สุวรรณรัตน์ นายธนดลจิระวัฒนไพศาล นางสาววรังคนางรัตนพรสุวรรณ นางสาวสิริวัลอิ่มอำไพ นางสาวณัฐิมาวุฒิวรัญญา นายณัชนนท์ชัยกูล นางสาวนันทิชาทองใบ นางสาวณัฐฐาประดับศิลป์ นางสาวอคัมสิริตันติการพาณิชย์ นายธริศให้เจริญสุข นางสาวสุปริยาทองศรีเมือง นางสาวกัญญณัฐโต้งอากาศ นางสาวปริยานุชสุดโต นางสาวประภาวีเรืองจันทร์ นายเอื้ออังกูล สมบูรณ์วิทย์ เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายวรรณกิจโปรา นายกฤษศรอัชรานุกูล นางสาวอภิชยาว่องกลกิจศิลป์ เกียรตินิยมอันดับสอง นายเดชาธรชื่นสุวรรณ นายกิติทัศน์ทับทอง นางสาวสุรัคณาแสงทรัพย์สิน นางสาววริศราผู้รัศมี นางสาวณัฐธิดาช่วยส่ง นางสาวปวิชยาแสงเจริญตระกูล นางสาวนภัสสรเดชนิติรัตน์ นางสาวพันธิราโคกศรีอำนวย เศรษฐศาสตร์บัณฑิต นางสาวริชยาเหมนุสรานนท์ นางสาวรพัฒน์ อัศมะรัศเถียร นางสาวเชอริสาตันติจรากร นางสาวอรยาสุชัยสุภลักษณ์ นางสาวพิมพิสามณีสิริ นางสาวเยชมพัฒน์ นางสาวพิมพ์ลิปดะวรานนท์ นางสาวจนิสตาธนาการโยสงฆ์ นายสรัญชันบุญทวีชัย และนายกิตินันท์ประเสริฐรุ่งเรือง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ